จะอยู่ที่ไหน จะไกลเพียงไหนกัน ถ้าหากว่าฉันรู้
เราทำเองทุกอย่างทั้งแบกถุงแบกข้าวสารทำกับข้าวทำมามากกว่า ยี่สิบ ปี เราทั้งสองแม่ลูกสะเทินน้ำสะเทินบกไม่ว่าจะเดินนั่งเรือก็ทำทุกอย่างถุงหนักเท่าไหร่ก็ไม่หวั่นขอแค่ประชาชนดีขึ้น พระดำรัสพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทย
อยากให้เธอยิ้ม
ในความทุกข์ร้อนของประชาชนคนไทยจากเหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าแม้จะสร้างความยากลำบากให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยจนไม่อาจหลีกเลี่ยงแต่ในสถานการณ์อันโหดร้ายเหล่านั้นพวกเขาไม่เคยต้องโดดเดี่ยวด้วยน้ำพระทัยอันหาที่เปรียบไม่ได้ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทย ที่ทรงห่วงใยราษฎรมาตลอด ซึ่งนับตั้งแต่การเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ส่งผลกระทบต่อประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร แต่ด้วยน้ำพระทัยและความห่วงใยที่มีต่อประชาชนที่ประสบอุทกภัยทั้งสองพระองค์เสด็จลงพื้นที่ออกรับน้ำใจจากประชาชนเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและเยี่ยมเยียนสร้างขวัญและกำลังใจ พระกรณียกิจในครั้งนั้นจึงเป็นจุดเริ่มต้นในการจัดตั้งมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทยเพื่อปฏิบัติภารกิจบรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยเรื่อยมา เมื่อเกิดอุทกภัยขึ้นครั้งใดภาพของเจ้าหน้าที่มูลนิธิที่เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่อย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์ปรากฏอย่างแจ่มชัดพร้อมถุงยังชีพพระราชทานสัญลักษณ์แห่งขวัญและกำลังใจเพื่อผู้ประสบภัยซึ่งภายในบรรจุด้วยข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากต่อผู้ประสบอุทกภัยคืออาหารปรุงสุกใหม่เพราะนอกเหนือจากขวัญและกำลังใจแล้วยังช่วยเสริมสร้างพลังในการขับเคลื่อนชีวิตให้ก้าวผ่านช่วงเวลาวิกฤตไปได้และพร้อมที่จะกลับมาดำเนินชีวิตอย่างปกติสุขโรงครัวพระราชทานพึ่งพึ่งพาจึงได้เกิดขึ้นและในบางพื้นที่หากมีน้ำท่วมขังมากไม่สามารถตั้งโรงครัวพระราชทานมูลนิธิจะนำรถเพื่อนพึ่งพาซึ่งเป็นรถทรงสูง สามารถลุยน้ำหรือลงพื้นที่ประสบภัยได้ และยังได้รับการดัดแปลงให้สามารถประกอบอาหารบนรถได้ เพื่อปรุงอาหารและแจกจ่ายไปยังชาวบ้านผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทย เป็นมูลนิธิที่มุ่งช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเป็นหลัก ยามเมื่อมีภัยพิบัติน้ำท่วม ประชาชนได้ให้โอกาสมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทย เป็นผู้สืบทอดน้ำใจถึงผู้ประสบภัย วันนี้เมื่อมีภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทย ขอเป็นส่วนเล็กๆที่ช่วยสนับสนุนการบรรเทาปัญหาเพื่อให้เราทุกคนผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ถุงน้ำใจพึ่งพา Help Me Back จัดทำขึ้นสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่รักษาตัวในระบบ Home Isolation เพื่อให้สามารถดูแลรักษาตัวในเบื้องต้นได้ตามระยะเวลาที่แพทย์กำหนด นอกเหนือจากบรรจุอุปกรณ์และยาที่จำเป็นในการรักษาตัวแบบ Home Isolation แล้ว ถุงน้ำใจพึ่งพายังบรรจุอาหารสำเร็จรูปที่เพียงพอต่อการรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ตามระยะเวลาที่แพทย์กำหนด ถุงน้ำใจพึ่งพาจำนวน ห้าพัน ถุง ถูกส่งมอบให้กับหน่วยงานต่างๆ เพื่อนำไปส่งมอบต่อให้กับประชาชนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รักษาตัวระบบ Home Isolation ให้สามารถก้าวผ่านความเจ็บป่วยครั้งนี้ เพื่อกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวอย่างปลอดภัย เพื่อนพึ่งพา เพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันในยามยาก ตลอดระยะเวลา สามสิบเอ็ด วันตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ถึง สิบสอง สิงหาคม มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย จัดทำโครงการมอบอาหารพร้อมทานปรุงสุกให้ประชาชนที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่เขตปทุมวัน ซึ่งเป็นเขตเดียวกับที่ตั้งมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ทั้งสิ้นกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสองร้อย กล่อง โดยช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารขนาดเล็กในพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า ในการจัดทำอาหารปรุงสุกเพื่อนำไปส่งมอบต่อยังผู้ที่ได้รับผลกระทบ โครงการนี้จึงสามารถช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน และร้านอาหารขนาดเล็กที่ขาดรายได้จากสถานการณ์นี้ไปพร้อมกัน สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ปีนี้ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ได้มอบเงินสนับสนุนในการจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ และมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลกว่า ยี่สิบ แห่ง รวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า หกล้านสี่หมื่น บาท เราทุกคนจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน เพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันในยามยาก
เพื่อนเท่านั้น ไม่มีวันที่จะมีใครทิ้งใคร สุขทุกข์ยังไงฉันก็ยังเป็นเพื่อนเธอ อยากบอกให้รู้ ว่าเธอก็เช่นกัน ที่ทำให้ฉัน ก็ต้องพึ่งพาเธอ เมื่อยามที่ท้อขอแรงใจจากใครแล้วไม่เจอ ได้มองสายตาเธอ ก็อิ่มเอมใจ